กรณีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตอบคำถามที่พรรคเพื่อไทยกล่าวหาเป็นอีแอบว่าคงอารมณ์ค้างในเรื่องอื่นๆคนที่เหน็บแนมเจอกันก็กอดกันทุกทีไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายทุกคนก็ต้องยอมรับการตัดสินใจย้ำพรรคภูมิใจไทยไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์พรรคอื่นนายเทพไทยเสนพงศ์วิเคราะห์ผ่านช่องทางส่วนตัวว่าท่าทีดังกล่าวของนายอนุทินมองได้ว่าเป็นการเหน็บแนมกลับไปยังพรรคเพื่อไทยและจากท่าทีของแกนนำพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยจะเห็นได้ชัดว่ามีร่องรอยของความขัดแย้งและความไม่พอใจต่อกันเพียงแค่พยายามปกปิดไม่ให้เกิดภาพความขัดแย้งต่อสาธารณชนและเรื่องนี้แม้ว่านางสาวแพทองธารจะออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นไรก็จริงอยู่แต่นายทักษิณคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงคงไม่ยอมให้พรรคภูมิใจไทยแสดงบทอีแอบอยู่บ่อยๆเช่นนี้ซึ่งจะเกิดรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งอาจจะขยายผลถึงขั้นแตกหักก็ได้ แม้ว่าจะพยายามปกปิดอย่างไรก็ไม่สามารถปกปิดรอยร้าวนี้ได้เหมือนกับคำสุภาษิตที่กล่าวว่าอันถ้วยโถโอร้าวเอากาวติดถึงสนิทก็ยังเห็นว่าเป็นแผล สำหรับเพจของพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความว่าอย่าไปหลงคารมอีแอบที่ล็อกหัวสองชั้นมีเช่นนั้นชาติหน้าก็ไม่ได้แก้อดทนรอเพื่อให้คนไทยใช้สิทธิประชาธิปไตยสร้างอนาคตที่ดีกว่าเป็นการหยิบยกคำว่าอีแอบที่นายทักษิณชินวัตรเคยพูดไว้ในการสัมมนาพรรคเพื่อไทยที่หัวหินว่าไม่ชอบพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นอีแอบการที่พรรคเพื่อไทยหยิบยกเอาคำว่าอีแอบขึ้นมาโพสต์เป็นการยืนยันคำพูดของนายทักษิณมาพาดพิงถึงพรรคภูมิใจไทยแบบเต็มๆ เช่นเดียวกับนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าผลการลงมติร่างพรบประชามติคืออีกรูปธรรมหนึ่งของการเมืองสามก๊กพรรคร่วมรัฐบาลสำคัญโหวตไปอีกทางซึ่งตรงกับสวจากกติกาของก๊กอนุรักษ์นิยมเป็นการพาดพิงไปถึงพรรคภูมิใจไทยโดยตรง